สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์ใน IG นะคะด้วยแอคชาวต่างชาตินะจะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเข้าไปใน Google ได้เลยนะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า KM-social ได้เลยนะคะแล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลยเนาะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วเนาะก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดนะคะ เป็นยอดไลค์ของ IG นะก็เลือกไปที่หมวดหมู่ได้เลยนะคะ เลื่อนหาเป็น IG ได้เลยนะ นี่เป็นเพิ่มยอดถูกใจนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะว่าต้องการแบบไหนนะ ต้องการเป็นแบบแอคชาวต่างชาตินะคะ จากนั้นให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยเนาะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลย นี่นะคะก็กดไปที่แชร์ตรงนี้นะคะคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยเนาะ นำลิงก์มาวาง จากนั้นให้เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะเอาแค่100ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ1ชั่วโมง2นาทีนะ ค่าใช้จ่ายแค่ 3.9 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งเนาะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยอ่ะ ยอดกดไลค์ของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 95 ไลค์แล้วนะคะ แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเนาะ นี่แอคที่เราได้ก็จะเป็นแอคชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ